มิวเอ็กของเรานะคะนี่
โอ้โห นี่เลยเขาออกมา
นี
ออ่กแบบมาใหม่ให้เป็นแบบว่าดีไซน์สปอร์ตนะ
ใช่
รถสีเทาหลังคาสีดำ
ต้องนะคะนี่มาฟังก์ชัน dynamic รอบคันใช่ไหม
ครับผม ใช่เพิ่มความเท่
อืมกระจังหน้า
จังหน้า มาใหม่ด้วย
อ่า
ที่สำคัญอันนี้เท่สุดเลยเสริมความสปอร์ต
ยังไง
ล้อแม็ก
เฮ้ย นี่ ตรงนี้เลย
นี่
นี่
เท่มาก
ดำด้าน เอ้ยดำ
ดำเงาดำเงา
แต่นอกจากเรื่องดีไซน์แล้ว เรื่องความปลอดภัยเขาก็พีคมาก
ค่ะ
ไงครับ
คือก็มันมีกล้องรอบคันไงสามร้อยหกสิบองศา
ครับผม
อ่า
แล้วแถมแถมแถมกล้องครับยังเป็นสาม สามดี ด้วยอะไรเงี้ย
อืม
คมชัดเลยครับแบบเห็นมาร์คพาคินเป็นมาร์คพาคินเลยอ่ะ
เออ
ใช่
แล้วหนึ่งถ้าเห็นมาร์คพาคินเป็นเจนนี่ปาหนันเนี่ย
แปลว่าแปลว่ากล้องไม่ดี
อ่าใช่
อ๋อ
แล้วเขายังมีกล้องใต้ท้องรถด้วยนะครับ
หรอ
เวลาเราแบบลืมอะไรไว้เจออะไรข้างล่างเราจะได้หลบ
มีน้องหมาน้องแมวบางทีมันนอนอยู่ใต้รถเราไม่รู้ไง
ต้อง
อ่ามุมมองใต้ท้องรถใหม่
เพื่อ มีคนกำลังจะซ่อมแล้วเราไม่รู้ไง
ถอยออกเหยียบอันตราย
แป๊บนึงเราควรรู้นะ
รู้นิดนึง
ที่เราเอารถไปซ่อมเนี่ย
ใช่ครับ
แต่ว่าเขามีกล้องใต้รถ
ถูกต้องครับ
ประกันความปลอดภัยแน่นอนนะจ๊ะนี่
ลองไปดูข้างในหน่อยไหม
ยังไง ข้างในข้างในยังไงเอ่ย
เฮ้ย
ห้องโดยสารเขาก็เนี่ยแบบกว้างสุดๆเลยครับแบบว่านั่งหลายคนก็ได้ครับ พวกเราแบบตัวร้อยแปดสิบกว่าก็คือสามารถ่
นี
ไปอยู่ได้เลย
ลุง อ่า
เข้าไปเลยไหมอ่าเทสให้ดู
ห้องโดยสารกว้างมากนี
ครับ
่
โหนั่งได้อีกเป็นสิบเลยอะ
ห้องโดยสารกว้างมากแต่
ชิดกันเลยงงเหมือนกัน
เขาเขาบอกว่าห้องโดยสารมันกว้างพอที่จะเก็บความหล่อของทั้งสองคนได้ไหมคะ
ค่อนข้างยากนะ
ยากเหรอ
ต้องสองตัวใช่ไหม
อะไรนะ
เขาถามว่าห้องโดยสารสามารถเก็บความหล่อของพวกเราได้ไหม
อ่าได้ไหม
ได้ก็ได้ครับ
ก็ได้ใช่ไหมแต่ห้องกว้างมากแล้วไปนั่งเบียดกันทำไมล่ะคะ
ความเคยชิน
ผมตัวใหญ่
โอเค มาห้องโดยสารกว้างมากมาดูกันต่อมาดูกันต่อมา
ข้างหลังหน่อยไหมข้างหลังหน่อยไหม
นี่ที่เก็บของด้านหลังเป็นไง ที่เก็บของด้านหลังก็ใส่นี่ใส่สัมภาระ
โอ้
ชาร์จได้เยอะมากครับใช้
กว้างมากข้างหลังกว้างมาก
ย้ายบ้าน ย้ายบ้านสิบวันก็ก็อยู่ได้อะครับ
จริง
เลยอะ
มันนอนสองคนได้ป่ะหรือมันนอนได้คนเดียว
มันได้
จะได้นะ
สองคนได้
ลองลองนอนให้ดูหน่อย
เอาพี่เจนนี่ก่อน
ที่นี่กับมาร์คลาคิน
มันอาจจะเห็นอะไรที่มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่โอเคนี่นะคะนี่ก็คือด้านหลังของเรานะจ๊ะกว้างมากมันกว้างแบบกว้างไหมเอ่ย แต่ไม่ดูรถเลยแต่ไม่ดูรถเลยโอเค
มากมากครับมากมาก
อ่ะ
ครับ
ครับ
ใครยังไม่ได้จองนะจ๊ะใครยังไม่ได้จองนะคะรีบจองเลยนะจ๊ะในงานนี้สามารถจองได้เลยนะจ๊ะนี่โอเค
อ่ะเราไปเล่นเกมกันดีกว่า
โอเคครับ
ขึ้นเวทีกันก่อน